สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูบีก็จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านภาษาอังกฤษกันอีกค่ะ มารู้จักตัวอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เจอหรือยังคะ หนังสืออ่านภาษาอังกฤษค่ะ เอ บี ซี เล่มนี้เลย ถ้าเจอแล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าสิบรอคุณครูเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปอ่านและเขียนกันเลยค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ เจอหรือยังคะหน้าที่สิบนะคะ หน้าที่สิบเด็กๆจะเจอหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อ่าเห็นตัวภาษาอังกฤษตัวนี้หรือยังเอ่ย อ่ามาดูกันเลยนะคะว่าตัวภาษาอังกฤษตัวนี้อ่านว่าอะไรอ่าใช้นิ้วชี้นะคะเด็กๆ G พิมพ์ใหญ่อ่าตัวนี้ G พิมพ์ใหญ่นะคะ มาชี้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ G พิมพ์เล็ก เก่งมากเลยค่ะ ตัวภาษาอังกฤษตัวนี้เรียกว่าตัว G นะคะอ่ะมาดูคำแรกเลยนะคะคำแรกเป็นผู้หญิงคนนี้มาอ่านเลยนะคะ ชี้นะคะเด็กๆชี้ตัวหนังสือนะคะ ตัวอักษรนี่เลย ชี้ไปอ่านพร้อมกันนะคะ G I R L girl เอาใหม่นะคะ G I R L girl แปลว่าเด็กผู้หญิงค่ะเด็กๆใช้ดินสอเขียนลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ เขียนคำว่าเด็กผู้หญิงนะคะเขียนตามคุณครูเลยนะคะดอเอะกอเด็กนะคะ สะกดแบบนี้นะดอ เอะ กอ เด็ก หอ อูหู ไม่โทผู้ หญิง หอ ยอ อิ งอ หญิง เด็กผู้หญิงนะคะคำแรกผ่านไป ขึ้นไปเลยปึ๊บนี่เลยค่ะ มาดูคำข้างล่างตรงนี้ เริ่มจากคำนี้คำแรกเลยนี่เลยนะคะอ่าเป็นกล่องของขวัญนี่เลยค่ะ กล่องของขวัญสีชมพูม่วงๆนี่เลยนะคะ คำนี้นะคะไม่มีตัว G ให้ให้เด็กๆเขียนตัว G เองอ่าเขียนลงไปก่อนเลยนะคะ ตัว G เขียนลงไปเลยนะคะ เขียนตัว G ลงไปเลยนะคะ G ลากหัวก่อนกลมๆขึ้นไปแล้วก็ลากลงมาโค้งข้างล่างนี่ตัว G ได้แล้วค่ะ มาอ่านพร้อมกันอ่านตามครูค่ะอ่านตามนะคะ G I F T Gift เอาใหม่นะคะ อีกรอบนะคะ G I F T gift แปลว่าของขวัญนั่นเองค่ะ เขียนคำว่าของขวัญแปลเป็นภาษาไทยนะคะอ่ะของขวัญสะกดยังไงเอ่ย ขอองอของขอไข่นะคะ ขอ อ งอ ของ ต่อไปคำว่าขวัญ ขอ วอ อะ ยอ ขวัญ อ่าของขวัญนะคะคำต่อไปค่ะ เป็นคำนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวอะไร อ่ามาดูนี่เลยเหมือนกันค่ะ คำนี้ไม่มีตัว G เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว G ลงไปนะคะอ่ะ G เขียนตัว G ไปเลย อ่ามาอ่านตามคุณครูนะคะ G O A T goat อ่าอีกรอบนะคะ G O A T goat แปลภาษาไทย แปลว่าแพะนั่นเองค่ะ เขียนคำว่าแพะ สะกดพอแอะแพะนะคะ เขียนสระแออ่าสองตัว พอพาน พอสะกดนะคะ พอแอะแพะ นี่เลยค่ะ คำต่อไปนะคะ คำสุดท้ายค่ะ เป็นถังสีแบบนี้นะคะ นี่เลย ถังสีไม่มีตัว G ใส่ตัว G ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กลมๆโค้งขึ้น แล้วก็ ลงนั่นเลย มาอ่านตามนะคะ G R E E N green อ่านมาอีกรอบนะคะ G R E E N green แปลภาษาไทยคือสีเขียวค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าสีเขียวลงไปนะคะ สีเขียวเขียนยังไง สะกดเลยค่ะ สออีสี ขอเอียวอเขียว นี่เลยค่ะ สีเขียวนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนคำศัพท์ในหนังสือเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะไปฝึกเขียนตัว G พิมพ์เล็กกันก่อนนะคะ อ่าเด็กๆมาดูวิธีการเขียนตัว G พิมพ์เล็กกันนะคะ เราจะเขียนเริ่มจากข้างบนลงไปข้างล่างนะคะอ่าดูวิธีเขียนดีๆนะคะ เริ่มจากจุดข้างบนตรงนี้เป็นการโค้งนะคะ โค้งไปจรดเหมือนวงกลมนั่นเองนะคะ ดูนะคะ โค้งจากข้างบนปึ๊บ ค่อยๆลงโค้ง เป็นวงกลมจรดปึ๊บ และลากลงมา โค้ง ข้างล่าง ปึ๊บ แบบนี้คือการเขียนของตัว G พิมพ์เล็กนะคะอ่าเด็กๆเขียนได้ไหมเอ่ย อ่าคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนต้องเขียนได้แน่ๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปฝึกเขียนคำศัพท์ที่มีตัวอักษรตัว G กันค่ะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะ ได้กระดาษมาแล้ว เราจะเริ่มเขียนกันเลยนะคะ เริ่มจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ คำแรกก็คือคำว่า girl นะคะ เด็กผู้หญิงนั่นเองค่ะอ่าเขียนเลย นะคะ ตัวแรกก็คือตัว G นั่นเองค่ะ G I R L girl อ่าเริ่มเขียนเลยนะคะ G อ่า I R L girl เด็กผู้หญิง อ่าวาดรูปเด็กผู้หญิงนะคะ เหมือนเดิมนะคะที่เราเคยทำกันวาดรูปเด็กผู้หญิง อ่าอันนี้คุณครูบีร่างไว้แล้วนะคะ ก็เลยไวนะคะ เด็กๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะ ครูบีก็จะวาดเด็กผู้หญิงค่ะ วาดมือ วาดแขน วาดผมก่อน อย่าลืมนะคะ มีหู มีตา มีจมูก มีปาก ปากด้วยนะ ตา ขานะคะ เด็กผู้หญิงก็เสร็จแล้วนะคะ เขียนภาษาไทยคือเด็กผู้หญิง ดอเอกอเด็กนะคะ ดอเอกอเด็ก ผอ อู หู ไม้โทผู้ หอ ยอ อี อ หญิงนะคะ girl เด็กผู้หญิงนะคะ คำที่สองค่ะ เป็นของขวัญนะคะ G I F T gift ของขวัญนะคะ เริ่มจากตัว G ก่อนเลย G เขียนเหมือนเดิม I F T gift ของขวัญ วาดรูปของขวัญนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมของขวัญนะคะ นี่ของขวัญ อย่าลืมของขวัญ ของขวัญก็ต้องมีโบด้วยนะคะ โบ ของขวัญเสร็จแล้วก็เขียนภาษาไทยต่อก็คือของขวัญ ขอองอของ อ งอของ ขอ วอ อะ ยอ ขวัญ ของขวัญนะคะ คำต่อไปค่ะ เป็นคำว่า goat แพะนะคะ คำตัวแรกเลยก็คือตัว G เป็นตัว G O A T goat แพะนะคะ วาดรูปแพะเลยค่ะ แพะมีเขาด้วยนะคะ นี่เลย มีปาก มีจมูก อย่าลืมนะคะ แพะ แพะ แพะมีกี่ขานะคะ มีสี่ขา นี่เลย แพะเสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนภาษาไทย พ่อนะคะ พอพาน พ่อ แอะ แพะนะคะ อ่า ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายก็คือคำว่า green นั่นเอง เขียนตัว G ลงไปเลย G R E E N green สีเขียวนะคะ วาดรูปกระป๋องสีเขียวลงไปค่ะ นี่สีเขียวกระป๋องสีเขียวนะคะ เขียนคำว่าสีเขียวค่ะ สออีสี ขอเอียวอเขียว สีเขียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราลองมาอ่านดูอีกรอบหนึ่งนะคะคำแรกชี้เลยค่ะ G I R L girl เด็กผู้หญิงนะคะ G I F T gift ของขวัญ G O A T goat แพะ G R E E N green สีเขียว อ่าเสร็จแล้วค่ะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้ววาดรูปเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อ่าคุณครูขอให้เด็กไปทำงานต่อนะคะ วันนี้คุณครูบีลาไปก่อนค่ะ